ปรียบเทียบหัวปืนฉีดน้ำปรับ เก้า แบบ สอง รุ่น ยี่ห้อ TOTAL รุ่น T H W S ศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์หนึ่ง และรุ่น T H W S G หกศูนย์เก้าหนึ่ง แตกต่างกันมากแค่ไหนนั้นมาดูกันเลย หัวปืนฉีดน้ำสองรุ่นนี้นะคะ มีดีไซน์ภายนอกที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด หัวปืนฉีดน้ำรุ่น T H W S ศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์หนึ่ง เมื่อกดที่ฉีดแล้วจะเป็นการเปิดให้น้ำออกมาจากหัวปืนฉีดน้ำ หากต้องการให้ปืนฉีดน้ำปล่อยน้ำได้อย่างต่อเนื่อง สามารถใช้ลวดเหล็กค้ำกับตัวกดน้ำได้ ส่วนรุ่น T H W S G หกศูนย์เก้าหนึ่ง ใช้นิ้วเลื่อนขึ้นจะเป็นการเปิดการใช้น้ำ ตัวปืนจะปล่อยน้ำให้ไหลอัตโนมัติ โดยไม่ต้องใช้นิ้วกด หากต้องการปิดน้ำ สามารถเลื่อนกลับลงมาได้ รูปแบบทิศทางการไหลของน้ำนะคะ ทั้งสองรุ่นนี้สามารถปรับได้ทั้งหมด เก้า แบบเหมือนกัน หัวปืนฉีดน้ำไม่ว่าจะเป็นรุ่น T H W S ศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์หนึ่ง หรือจะเป็นรุ่น T H W S G หกศูนย์เก้าหนึ่ง ก็ใช้งานได้สะดวกตามความเหมาะสมของแต่ละคนเลยค่ะ สอบถามรายละเอียดได้ที่ Super Home Mart ค่ะ